ดังนั้นเวลานอนกอดกับคนสองคนเนี่ยระหว่างความสุขกับความทุกข์จงเสมอภาคในความรู้สึกให้ได้แล้ววันนั้นโยมจะเป็นคนที่เรียกว่าหาความสุขในความทุกข์เจอ ใช่ไหมใจเป็นกลางบ้างหรือเปล่าเนี่ยรักเท่ากันบ้างไหม เอ๊วันนี้อยู่กับน้องความสุขก็ต้องสุขให้เต็มที่ วันไหนอยู่กับน้องความทุกข์ดูซิวันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยลองดูซิก็ดูมันไปสุดท้ายมาเออเนาะอย่างน้อยๆความทุกข์นี้เราได้ปัญญาจากมันไปว่าวันนั้นโยมสมดุลแล้ว นะอยู่กับคนสองคนนี้ให้ดี อย่าไปทิ้งคนใดคนหนึ่งเนาะแต่ทุกวันนี้เนาะพออยู่กับน้องความสุขแล้วแม่จะจ้าจ๋าจ๋านะเลี้ยงข้าวรักษาความสุขทำไมความสุขอยู่กับเราความรายความสุขอยู่กับเราสั้นจังอย่างเงี้ยนะแต่ความทุกข์มาปุ๊บนี่แม่รีบหาวิธีการตัดมาเลยเนี่ยเขาน้อยใจเราอยู่นะจงเลือกใช้บริการความทุกข์ ด้วย นะเมื่อเรากำลังเมื่อเรากำลังอยู่กับน้องความทุกข์อยู่ควรทำยังไง ฮะ ก่อนจะไปเจอความทุกข์เนี่ยอย่าอย่าถอดหายอย่าถอนหายใจนะโยม เหมือนโยมกำลังจะเจอใครก็ตามเนี่ยโยมถอนหายใจอ่ะ <laughs> อย่าไปถอนหายใจนะ เวลาความทุกข์เดินมาหาเราอ่ะอย่าไปถอนหายใจ โยม มันก็คือส่วนหนึ่งในชีวิตอ่ะอย่าไปถอนหายใจรับเขาสิโยม โยมจงนั่งอยู่กับความทุกข์อย่างหาญกล้าโยม แล้วก็จงมองดูกับมันว่าสิ่งเหล่านี้เรากำลังจะมีความสุขในความทุกข์ได้ยังไงเพราะสุขกับทุกข์เนี่ยอะไรอยู่กับเรามากกว่ากัน ในความเป็นจริงอ่ะ ความทุกข์ อยู่กับเรามากกว่ากัน และสัดส่วนในชีวิตนี้แล้วความทุกข์มากกว่าความสุข ทำไมความทุกข์มันมากกว่าความสุขเพราะเรามัวไปใช้แต่ความสุขไง มัวไปชดใช้แต่กรรมดี แต่ไม่พยายามชดใช้กรรมชั่ว มันก็เลยทุกข์อยู่อย่างเงี้ย วิ่งมาหาเราอยู่กับเรามาเรียนให้เราได้เรียนรู้มาอยู่อย่างเงี้ยทุกข์ยากลำบากเห็นไหมเพราะโยมปฏิเสธความทุกข์ไงมันจึงไปขนอะไรมาด้วยจากไม่มีเงินอยู่ละขนหนี้มาให้อีกใช่ไหม ไปเอาเอาเอาน้องหนี้มาหาเราอีกจากน้องหนี้ก็มาหาน้องความโกรธความโลภพาหมดเลย เพราะโยมไม่พยายามเข้าใจกับสิ่งนี้ เรียนรู้มันไป ปีนี้โยมอยู่กับน้องความสุขหรือน้องความทุกข์มากกว่ากัน พอพอเราอยู่กับน้องความสุขกับน้องความทุกข์ได้เท่าๆกันแล้วโยมไม่ถอนหายใจก่อนเจอหน้า เราเจออย่างเงี้ย เห็นไหมโยมโยมขับรถไปเที่ยวงานโยมก็มีความสุขกับมันก็ถ้าเราอยู่กับสุขกับทุกข์อย่างสมดุลเกิดอะไร เราจะ เราจะไม่ได้แค่ชินชาแต่เราจะเข้าใจอารมณ์นั้นเรียกว่าอุเบกขาไงวางเฉยได้ ทุกข์มาใช่ไหม โลกกระทบนะทำไม่กระเทือนไงเพราะเราอุเบกขา ผลของมันก็คือเราจะเป็นคนที่มีอุเบกขาทันที แต่ถ้าโยมไม่พยายามอยู่กับสองสิ่งนี้นะอย่างสมดุลนะ อุเบกขาไม่เกิดหรอกเพราะอุเบกขานานๆนะมันมาที วางเฉยอย่างเงี้ยยิ้มกันมาเห็นไหมคนบางคนเห็นไหมบางวันโดนด่าบางวันโดนว่ายังมีอุเบกขาอยู่เลยอะแต่มันนานๆมันจะมาทีอารมณ์เนี้ย นานๆมันจะมาทีอารมณ์เนี้ย สำหรับคนที่สมดุลแล้วเนี่ยแม่ มาบ่อยถ้าอุเบกขามาบ่อยๆก็แปลว่าโยมอยู่กับสุขและทุกข์อย่างสมดุล โลกกระทบปุ๊บ ทำไม่กระเทือนพอทำไม่กระเทือนเนี่ยกระทบกระเทือนกันไปมาเนี่ยอุเบกขามาจิตมาพลังในจิตมันมาโยมพอจิตมันอยู่ถุงตรงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เป็นบุญเป็นบารมี หยิบจับอะไรก็เป็นโอกาสวาสนาการต่อยอด โยมมาถึงตรงนี้หรือเปล่าล่ะอยู่ที่ใครอยู่ที่โยมสร้างความสุขเป็น อยู่กับความทุกข์เป็นอุเบกขาเกิดขึ้นบ่อยๆจิตที่มีอุเบกขาคือจิตที่ ที่มันสมดุล มันสมดุลสุขทุกข์อุเบกขามีอยู่แค่นี้เอง สุขทุกข์อุเบกขาหรือโยมจะบอกว่าพระอาจารย์โยมเจอความทุกข์เรื่องนี้จนโยมชินชาแล้วอะคือโยมเข้าใจกับมันแล้วอะก็ไม่ผิดแต่อุเบกขาละเอียดกว่าคำว่าชินชา ถ้าโยมไม่เข้าใจอุเบกขานะว่าอุเบกขามีลักษณะยังไง โยมถามเข้าไปเลยเธอชินชากับเรื่องนี้หรือยัง ชินชาแล้วแต่ถ้าเธออยากจะดีกว่านี้นะเธอต้องจิตละเอียดกว่านี้แล้วเธอจะรู้ว่าอุเบกขาคืออะไร มันละเอียดกว่าคำว่าชินชาอีกเพราะความชินชาบางครั้งมันไม่มีเมตตานะชินชาไปแล้วอะทำไมด่าก็เออแล้วไงต่ออย่างเงี้ยแต่อุเบกขานี่มัน มันเหนือกว่านั้นอะ มันละเอียดกว่านั้นอะแล้วมันมันวิเศษอะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะอุเบกขา มันวิเศษกว่านั้น มันวิเศษกว่าความชินชา ดังนั้นทุกวันนี้โยมชินชาหรือเปล่า ฮะมีสามีก็ชินชากับสามีใช่ไหม มีภรรยาก็ชินชากับภรรยามีลูกก็ชินชากับลูกมีลูกก็ชินชากับสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช่ไหม อย่าไปชินชากับมันเหนือกว่าชินชาไปอุเบกขาให้เจอ ง่ายไหม ฮะ นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ อยากเป็นนกอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่สุดท้ายมาสิ่งที่เราเป็นนี่แหละดีที่สุดเนาะ เหมือนโยมเคยได้ยินนิทานเรื่องหนึ่งใช่ไหม สุนัขเห็นไหม นอนอยู่หน้าศาลาน่ะ เห็นพระจันทร์สาดส่องมาเนี่ย โอ้พระอินทร์ขอเกิดเป็นพระจันทร์หน่อยเถอะเป็นหมาอยู่ที่นี่รู้สึกมันรู้สึกว่ามัน ไม่มีความสุขเลยน่ะพระอินทร์บอกว่าได้ป่ะไปเป็นพระจันทร์ มันก็ไปเกิดเป็นพระจันทร์ พอเกิดเป็นพระจันทร์กำลังมีความสุขอยู่ล่ำเรื่อล่ำเรื่อปรากฏว่าหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นมาบดบังพระจันทร์อีกแล้ว บอกขอเกิดเป็นพระอาทิตย์ พอเกิดเป็นพระอาทิตย์รีบสาดแสงไอ้ทีนี้ สาดแสงไปทั่วเลยปรากฏว่าขณะที่กำลังเปล่งแสงอยู่อะไรเกิดขึ้นมา เมฆมาบังพระอาทิตย์ โมโหอีกแล้วบอกอยากเป็นเมฆเพราะเมฆบังพระอาทิตย์ได้ ก็เกิดเป็นเมฆ พอเป็นเมฆก็แม่แผ่รัศมีปกปักปกอะไรปก รัศมีพระอาทิตย์หมดกำลังปกอยู่ดีๆอะไรเกิดขึ้นลมพัดเมฆ โมโหลมอีกแล้ว อยากเกิดเป็นลม ทีนี้พอเกิดเป็นลมนี่ไล่พัดทุกอย่างบนโลกนี้มันมีอันหนึ่งที่พัดไม่ได้คืออะไรโยมเก่งลมอะ จอมปลวก มันพัดจอมปลวกมันก็แข็งแรงมากไอ้ลมเลยนะ มันก็โมโหมากพัดเป็นชั่วโมงจอมปลวกก็ไปไหนเลย สักพักหนึ่งก็เลยขอไปเกิดเป็นจอมปลวก พอเกิดเป็นจอมปลวกแม่ลมพัดฝนตกใส่จอมปลวกก็แข็งแรงไม่ไปไหนอ่ะ สักพักหนึ่งเกิดอะไรขึ้น ควายมาขวิดจอมปลวกไปอีกละ จอมปลวกถล่มไปอีกละโมโหควายขอเกิดเป็นควาย <coughs> พอเกิดเป็นควายเสร็จปุ๊บเป็นไล่ขวิดจอมปลวกละ ลงน้ำก็ได้ขึ้นบกก็ได้ไปไหนก็ได้สุดท้ายมา ควายโดนเชือกล่าม พอโดนเชือกล่ามอยากเกิดเป็นเชือกไปเกิดเป็นเชือก พอเกิดเป็นเชือกปุ๊บมัดควายไปไหนไม่ได้แล้วมีความสุขรัดคนอื่นได้ปรากฏว่าอะไร หนูมากัดเชือกขาด <coughs> พอหนูมากัดเชือกขาดขอเกิดเป็นหนู มันก็เป็นหนูไล่กัดไปทั่วขึ้นขึ้นขึ้นลงลงแมวมาไล่หนู ขอเกิดเป็นแมว พอเป็นแมวก็ไปไล่หนูสุดท้ายมาหมามาไล่แมว สุดท้ายมา ขอเป็นหมาเหมือนเดิมเนี่ย พอแล้วเป็นมาหมดแล้ว สุดท้ายมาเป็นตัวเองดีที่สุด เนี่ย โง่ก็เท่านี้ ฉลาดก็เท่านี้ สุขก็เท่านี้ ทุกข์ก็เท่านี้ ร่ำรวยก็เท่านี้ สวยก็เท่านี้ไม่สวยก็เท่านี้ พอเป็นตัวเองดีที่สุดไม่ต้องไปอยากเป็นคนอื่นเลยโยม แล้วไปพลิกขั้วทางจิตวิญญาณให้ได้ แล้วโยมจะรู้ว่า สิ่งที่มันดึงดูดกับเราเนี่ยมันคือขั้วตรงกันข้ามแล้วสิ่งเหล่านี้นะมันทำให้เรา กลับมามีชีวิตที่ดีแน่นอน สมบูรณ์แบบ พึ่งจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ย ดีที่สุด พึ่งพาพลังชีวิตตัวเองนี่แหละดีที่สุด สิ่งที่ติดอยู่ในหัวใจของเราอ่ะมันเป็นอโหสิกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ต่อเมื่ออะไรนะ พูดไปเมื่อกี้หยกๆเลย ฮะ สิ่งที่มันติดอยู่ในหัวใจเราแล้วเราคิดไม่ตกอภัยไม่ได้สักที ถ้าสิ่งนั้นอโหสิกรรมได้จริงๆแล้วจบจริงๆความคิดหรือความรู้สึกนั้นต้องอะไร จะจบจริงๆก็คือคิดแล้วมันจบมันมีความสุขและเหนือความสุขนั้นต้องมีอะไรพลังชีวิตกลับมาให้เราด้วย นั่นคือเงื่อนไขกรรมหรือสิ่งที่ติดในใจเราจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะปีนี้ไปคิดให้ได้ปีนี้ภาพก็นั่งคิดนะเอ๊ะว่างๆก็นั่งคิดว่าเออเรามีเรื่องอะไรติดในใจบ้างก็นั่งคิดบางเรื่องก็ยังพิจารณาไม่จบก็กลับมามีเวลา ถ้าโยมไม่มีเวลามันนั่งพิจารณาตัวเองอะมันไม่จบหรอกในจิตโยมมันอะ ทุกวันนี้อย่างนี้อย่างเดียวไงมันไปจบได้ยังไงอะ วางไว้ แล้วมันนั่งทบทวนตัวเอง เอออะไรมันไม่จบเมื่อไหร่คิดเออทำไมเรื่องนี้มันทำไมเรื่องนี้คิดแล้วก้าวข้ามไม่ได้สักทีมันเพราะอะไรเนี่ย เพราะโยมมีเวลาไม่มากพอไง ที่จะมานั่งพิจารณาเรื่องราวที่เราคิดไม่ตก คิดแล้วพลังจิตไม่พอแล้ววางเรื่องนั้นได้ แต่ไม่ใช่ว่าโยมจะกลับไปที่บ้าน ตั้งหน้าตั้งตาคิดอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะมันนึกไม่ออกนะ โยม มันจะมีเหตุและปัจจัยของมันเมื่อจิตของโยมนิ่งพอ เมื่อความสงบ เมื่อสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมรอบตัวของโยมสงบพอแล้วจิตของโยมจะนิ่ง สติจะเกิดสมาธิจะเกิดแล้วเรื่องราวใดๆก็ตามที่ฝังอยู่ในจิต ของเรา มันจะขึ้นมาให้เราได้พิจารณา ขึ้นมาให้เราได้เรียนรู้และเราต้องใช้กำลังของปัญญาในการปรุงเรียนรู้เข้าใจวางเรื่องนั้นให้ได้โยมบางครั้งมันไม่พอเนาะแค่จิตดีอะ พลังมันไม่มีอะมีแต่ความดีอะ ดีแต่โง่เหมือนจิตเหมือนจิตประภัสสรเราอะเนาะที่เขาบอกว่าอะไร จิตประภัสสรเราอะดีแต่โง่เพราะอะไรเพราะถ้าจิตของเรามันไม่โง่มันเป็นคนดีมันก็นิพพานไปแล้วสิ ใช่ไหมไม่งั้นเด็กเกิดมาใหม่ๆเนี่ยจิตบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ก็นิพพานหมดสิ ดีแต่ยังไม่ฉลาด จิตเนี่ย โยมจำไว้นะ ความสุขกับความทุกข์ อันนี้ภาพไม่ได้คิดเองแต่ภาพอ่านไปเจอชอบมาก เขาบอกว่า ความสุขกับความทุกข์เนี่ย มันทำงานพร้อมกันไม่ได้ เมื่อใดก็ตามที่โยมปล่อยให้ความทุกข์มันทำงาน ก็แปลว่าโยมกำลังหยุดความสุขทำงาน เมื่อใดก็ตามที่โยมปล่อยให้กิเลสทำงาน ก็แปลว่าโยมกำลัง ปล่อยให้จิตวิญญาณไม่ทำหน้าที่ ดังนั้นรู้ว่าขี้เกียจต้องอย่าให้มันทำหน้าที่นะลุกขึ้นมาเลยนะ รู้ว่ากิเลสกำลังทำงานนะลุกสวนเลยโยม เพราะมันทำงานพร้อมกันไม่ได้ กำลังรู้สึกมันอะไรวันนี้จิตจิตเรามันไม่ดีเลยเนี่ยโอ้ยแปลว่ามันเรากำลังปล่อยให้ความทุกข์ทำงานอยู่นี่ ปล่อยให้สิ่งไม่ทำงานฝืนมันทำความดีต่อไปเนี่ยชาวตะวันตกเขาเขียนไว้